ความว่างเปล่าแห่งจักรวาลกับนามรูป ทุกสิ่งในจักรวาล มองออกไปในความว่างเปล่าอันไกลโพ้น จะเห็นดวงจันทร์ ดวงอาทิตย์ ดวงดาวกาแล็กซี่หรือเมืองดาวต่างๆ ที่มีจำนวนนับล้านล้านเมืองดาวมากมายมหาศาล อยู่ในความว่างเปล่าแห่งจักรวาลนี้ เมืองดาวหรือกาแล็กซี่แต่ละกลุ่ม ถ้าเรามองออกไปเหมือนกับก้นหอย มีลักษณะเหมือนจานสองใบคว่ำกันอยู่ ภายในเมืองดาวนี้ประกอบไปด้วยดาวฤกษ์และดาวเคราะห์จำนวนนับล้านล้านดวง ในแต่ละเมืองดาวดาวฤกษ์ที่มีสีเหลือง จะมีดาวเคราะห์โคจรล้อมรอบ และดาวเคราะห์ที่โคจรล้อมรอบนั้นจะมีสิ่งที่มีชีวิตอาศัยอยู่ เหมือนกับโลกของเรา ซึ่งโคจรอยู่รอบดวงอาทิตย์ที่มีสีเหลือง ซึ่งอยู่ในกลุ่มของเมืองดาวทางช้างเผือก ดวงอาทิตย์ที่ดาวฤกษ์ทุกดวงก็จะปลดปล่อยพลังงานออกมาเป็นพลังงานความร้อน แสง สีเสียง รังสีชนิดต่างๆ และพลังงานในรูปอื่นๆอีกมากมาย พลังงานเหล่านี้ไม่สูญหายไปไหน สามารถเปลี่ยนจากพลังงานรูปหนึ่ง ไปเป็นพลังงานอีกรูปหนึ่งได้ สิ่งเหล่านี้แหละ สิ่งใดที่เรามองเห็นได้ด้วยตา หู จมูก ลิ้น กาย เป็นสิ่งที่เรียกว่ารูปธรรม สิ่งใดที่เรามองไม่เห็น แต่เราสามารถรับรู้ได้ด้วยใจ เราเรียกว่านามธรรม รูปนามเหล่านี้เป็นอนัตตาทั้งสิ้น คือเป็นสิ่งที่ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ เปลี่ยนแปลงและดับไปเองตามธรรมชาติ ซึ่งเรียกว่าอยู่ภายใต้กฎของไตรลักษณ์ คือความเป็นอนิจจังทุกขังและอนัตตา เป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่มีกิเลส ไม่ใช่กิเลส เมื่อมันไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง มันก็จะเป็นสิ่งที่ถูกรู้ ความว่างเปล่าแห่งจักรวาลอันที่ไม่มีต้นกำเนิดและไม่มีขอบเขตอ้างอิง ซึ่งมีนามรูปอยู่ภายในนี้ มันเป็นธาตุรู้อันบริสุทธิ์ล้วนๆเราจะสังเกตอย่างหยาบๆได้ว่า ทำไมความว่างเปล่าจึงเป็นธาตุรู้ ถ้าเรานั่งทำสมาธิจิตของเราสงบ ตาหูจมูกลิ้นกาย และใจของเราจะดับลง ไปสงบอยู่ที่จุดจุดหนึ่งจุดนั้นจะไม่มีสิ่งใดเกิดขึ้นเลย คือไม่รับรู้สิ่งใดเลย มันเพียงแต่รู้รู้อยู่และก็ว่างว่างอยู่ รู้กับว่างจึงเป็นอันเดียวกันนั่นแหละ คือความว่างเปล่า ก็คือธาตุรู้นั่นเอง หรือเราจะสังเกตเวลาเรานอนหลับ อายตนะทั้งหกได้ดับสนิท แต่เวลาเราฝัน หรือเราหลับสนิททำไมเราถึงรู้ว่า คืนนี้หลับสนิท คืนนี้ฝัน ก็เพราะว่าเรานอนอยู่ในความว่างเปล่าแห่งจักรวาล มีธาตุรู้รู้อยู่ ในการทำงานของสมองหรือขันธ์ทั้งห้า ของเรา ที่เป็นส่วนที่ยังไม่หลับคือขันธ์ทั้งสี่ รูป เวทนาสัญญาสังขาร เมื่อท่านรู้ว่าความว่างแห่งจักรวาลมีนามรูปล่องลอยอยู่ภายใน เกิดการผัสสะซึ่งกันและกัน พระสารีบุตรเคยกล่าวไว้ว่าเหมือนฟางสองกำค้ำกันอยู่ ย่อมสามารถตั้งขึ้นมาให้รับรู้ได้ ถ้ากำใดกำหนึ่งล้มลง อีกกำหนึ่งก็จะล้มลงไปด้วย คือไม่สามารถที่จะตั้งขึ้นมารับรู้ได้ เราจะเห็นว่า ธาตุรู้ค้ำกับธาตุไม่รู้จึงเกิดการรับรู้ขึ้น การเกิดการรับรู้นี้แหละจึงเกิดวิญญาณเข้าไปคลองสิงนามรูป เกิดการรับรู้ทั้งรูปธรรมและนามธรรม ถ้า ธาตุรู้ผัสสะกับธาตุถูกรู้จึงเกิดอาการ แห่งการรับรู้ซึ่งเรียกว่าเจตสิก เจตสิกที่เกิดขึ้นจากนามรูปมากมายหลายชนิดจึงเกิดความหลงในเจตสิก ของนามรูปเหล่านั้นขึ้นมาว่า เป็นสิ่งใดๆบ้าง จึงเกิดสมมุติตั้งขึ้นในเจตสิกที่เกิดขึ้นเหล่านี้ ว่าเป็นสิ่งที่ เป็นสิ่งนั้นสิ่งนี้ขึ้นมา การสมมุตินี้แหละก็คือการไม่รู้จริง จึงเป็นที่ก่อกำเนิดของอวิชชา คือความหลง เจตสิกแต่ละนามรูปที่เกิดขึ้น สร้างโลกสมมุติขึ้นด้วยอวิชชา อวิชชาจึงเป็นปัจจัยให้เกิดสังขารตามสายปฏิจจสมุปบาท เป็นดวงดาวดวงอาทิตย์ต้นไม้ภูเขาลมฟ้าอากาศต่างๆมากมาย ในโลกแห่งจักรวาลนี้ แล้วยึดมั่นถือมั่นในธาตุรู้หรือความว่างเปล่าที่เป็น ที่ไปสัมผัสกับนามรูปนั้นว่าเป็นรูป เป็นเรารู้เป็นเรา เป็นตัวเรา ยึดมั่นถือมั่นเป็นอุปทานปั้นความว่างเปล่าหรือธาตุรู้ขึ้น เป็นตัวเป็นตนเป็นก้อนเป็นอัตตาตัวตนขึ้น จึงเรียกสมมุติในก้อนแห่งความว่างเปล่า ที่เกิดอาการและความหลงนี้ว่าจิต จิตจึงเป็นชีวิตของสัตว์โลกทั้งหลายซึ่งประกอบไปด้วย ธาตุรู้เจตสิกอวิชชา จะเห็นว่าจิต ก็สิงสถิตหรือปฏิสนธิอยู่กับวิญญาณ ที่เข้าไปครองสิงในนามรูปนั้น นามรูปนั้นก็คือขันธ์ทั้งห้านั่นเอง ซึ่งได้แก่รูปขันธ์เวทนาขันธ์ สัญญาขันธ์สังขารขันธ์และวิญญาณขันธ์ จะเห็นว่าขันธ์ทั้งห้านี้เป็นสัจธรรมล้วนๆ ไม่มีกิเลสไม่ใช่กิเลสเป็นอนัตตา ไม่รู้ความหมายในตัวของมันเอง ไม่มีการปรุงแต่งเป็นสัจธรรมล้วนๆ แต่มีจิตซึ่งเข้าไปสิงสถิตอยู่ในวิญญาณขันธ์ ไปรวมอยู่ที่ส่วนของใจ เป็นของปลอม เป็นของสมมุติขึ้นจากอวิชชาปั้นความว่างเปล่าให้เป็นอัตตาตัวตน จุกแน่นอยู่ที่กลางหน้าอกของเรานี่แหละเขาเรียกว่าจิต คือจุดต่อมของผู้รู้หรือตัวผู้รู้แล้วเข้าไปหลงในขันธ์ห้าว่าเป็นตัวเรา เป็นตนเป็นตัว เป็นของของเรา กลายเป็นเรา เป็นเขา เป็นสัตว์เป็นบุคคลตัวตนเราเขาขึ้น เมื่อขันธ์ทั้งห้าแตกสลายไป จิตตัวนี้แหละ ก็จะออกไปปฏิสนธิกับขันธ์ห้าอื่นวนเวียนเกิดตายในวัฏสงสาร พบแล้วพบเล่าไม่มีที่สิ้นสุด จนกว่าจะสร้างบารมีธรรมครบห้าแสนกัป ถึงจะได้พบพระพุทธศาสนา ปฏิบัติเข้าสู่มรรคผลนิพพานได้ กัปหนึ่งก็มีค่าเท่ากับ สามจุดสาม คูณสิบ ยกกำลังสามสิบปี ผู้ที่บำเพ็ญเพียรสะสมบารมีมาแล้วครบห้าแสนกัป ให้ปฏิบัติเดินตามมรรคมีองค์แปดนะ ละสังโยชน์สิบเข้าสู่ มรรคผลนิพพานไปเสีย ตามที่คุณตาได้บรรยายไปแล้วนั้น ผู้ที่ยังไม่ครบก็เดินทางต่อไป จนกว่าจะพลิกจิตพลิกใจตนเองมีดวงตาเห็นธรรม เกิดเบื่อหน่ายในวัฏสงสารได้ก็จะหวนเข้ามาปฏิบัติธรรม เพื่อตัดวัฏสงสารของตนเอง ไปได้ ขออวยพร ยะถา วาริวหาปุลาปริปุเรนติสาคลัง เอวะเมวะอิโตทินังเปตานังอุปกปติอิชิตังปฏิตังตุมหังคิปเมวะสมิจตุ สัพเพปุเรนตุสังคปา จันโทปนรโสยถามณิโชติ ละโสยถาสัพพีติโยวิวัชชันตุสัพพโลโควินัสตุ มาเตภวะวันตรายโยสุขีทีคายุโกภวะ อภิวาทนาสีลิสนิจังวุธาปจายโน จัตตาโลธรรมาวาทานติอายุวันโนสุขัง พลังภวันตุสัพวเทวตา สัพพพุทธานุภาเวนะสัพพธัมมานุภาเวนะ สัพพสังฆานุภาเวนะสัทธาโสถีภวันตุเต อ่ะเอาละทีนี้